สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ หลังลาวพัฒนาออกเนาะ มาดูกันนะคะ ว่ามีแนวทางไหนเข้าบ้าง แนวทางทางไหนหลุดบ้างนะคะ แล้วก็เลขติดนะคะ ไปกันต่อเลย เลขติดเลขดับนะคะ สูตรไหนเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ โอ้ อาจารย์ปัญญากลับมาแล้วนะคะ สายรูดเด้งเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็หลายๆ สูตรนะคะที่ตายเนาะ สูตรบนสูตรล่าง 3 ตัวนะคะ สาย 3 ตัวได้กรี๊ดได้กราดไหมเนาะนะคะ สาย 3 ตัวรอดเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดปล่อยรัฐบาลไทย 3 ตัวชุดเต็มให้นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเด้อ 3 ตัวชุดเต็มทำเสร็จแล้วนะคะ เหลือรอปล่อยอย่างเดียวนะคะ รอปล่อยอย่างเดียว คงทำคลิปอะไรไว้แล้ว เอ๊ะ หรือจะปล่อยคืนนี้เลยบ่คะ ดูคืนนี้เลยไหมคะ ถ้าดูคืนนี้นะคะ แอดก็จะได้ปล่อยให้เลยนะคะ เอายังไงกันดีนะคะ หรือว่าปล่อยพรุ่งนี้เช้าดีคะ เอาพรุ่งนี้เช้าแล้วเนาะ แม่ๆ จะได้เห็นกันนะคะ เอาพรุ่งนี้เช้าดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ดูแนวทางอันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน 3 ตัวบนชุดเต็มนะคะ เผื่อมีใครชอบนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน เอาออก 546 นะคะ 45 เลขพี่น้องนะคะ เลขพี่น้องเลขแต้ม 10 นะคะ เกือบออกตัวเดิมนะคะ โอ้ มันก็ออกตัวเก่าตัวละ 45 นะคะ ตัวเก่านะคะ ทุกคนนี่เนาะ 14591 เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะชอบออกตัวเดิมๆ นะคะ ทุกคนก็ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ใครไม่ได้ก็สู้กันต่อนะคะ ใครไม่ไหวก็พักเนาะ เอานี่สถิตินะคะ สถิติเอาไว้ดูอย่างนี้นะคะ มันก็พอรู้ทิศรู้ทางนะคะ ทุกคน บางท่านก็จับตัวเก่ามาเล่นเลยนะคะ เห็นไหม มี 1 มี 4 มี 5 มี 9 มันต้องดึงลงมา 2 ก็ไม่มาเลยนะคะ ทุกคน เอาไปจ่าย 2 ค่ะ บ่ได้บ่เสียบ่เหลือพอบาทค่ะ บ่ได้บ่เสียบ่เหลือพอบาทบ่ค่ะ โอ้ย อ่ะ สู้กันต่อนะคะ ทุกคน มีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ออกเบิ้ลออกหามนะคะ ออก 66226 นะคะ 66226 ตามนี้เลยนะคะ สถิตินะคะ หลักลงหลักร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นสมุดเล่มเก่านะคะ วันจันทร์นี่ส่วนมากจะเป็น 17 หรือเปล่านะคะ ที่เดินนะคะ วันจันทร์นะคะ ทุกคน 127 บ่ โอ้ย เดินดีทุกตัวนั่นแหละค่ะ วันจันทร์นี่รู้สึกว่าจะเป็น วันนี้วันโกนเนาะ พรุ่งนี้วันพระ วันธรรมดาปกตินะคะ ไม่มีอะไรตื่นเต้น สถิติวันจันทร์แคปเลยค่ะ งวดล่าสุดมี 6 มี 2 นะคะ มี 2 มี 6 นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะดึง 6 ดึง 2 ลงมานะคะ แอดก็ตายยาวเลยเนาะ สูตรเม็ดเดียวก็ขออภัยนะคะ ทุกคน สูตรไหนเข้าก็พายไป ถูกสูตรก็ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ บ่ได้บ่เสียบ่เหลือพอบาทนะคะ FC ว่า แต่ว่าเลขแม่ก็ไม่ได้เลยนะคะ โดนกันเป็นแถวเลย น่าจะขาดทุนอยู่มั้งจ้ะ แอดต้องไปไอ้นี่ก่อนนะคะ <laughs> บ่กล้าคิด ถ้าเขาอันนี้มาให้ก่อนค่ะ น่าจะได้ซ่อมนะคะ แอดน่าจะได้ซ่อมค่ะทุกคน เพราะว่าไปหนัก 3 เยอะอยู่เด้ 736 739 ไม่มาเลยนะคะ <laughs> น่าจิได้จ่อมอยู่จ้ะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะปังทั้งอาทิตย์นะคะ ทุกคนเนาะ อาจารย์ปัญญาดิเด้งเลยนะคะ น่าเสียดาย แอดมองอยู่ เสียดายนะคะ โอ้ย แต่ว่าเรามันสายสามตัวนะ 546 ออกงามอยู่ค่ะ ออกเรียงนะคะ ออกเรียงเนาะ ว้าย ถ้าฮู้ว่ามันออกตัวใดก็สิจัดมันคักๆ นี่แหละค่ะ 0 ไม่มาเลยนะคะ 0 หายไปเลย อ่ะ แคปหรือยังเนาะ สถิตินะคะ สตินะคะ เราจะไปกันต่อเลยนะคะ กับเลขติดนะคะ เลขติดทุกคน นี่เด้อ เลขติดบนล่างนะคะ นี่นะคะ เลขติดบนล่างสูตรหลานนะคะ ให้ไปที่ 036 นะคะ 036 ใครมีตัวไหนเอามาจับใส่นะคะ ลองดูเด้อ เผื่อมีตัวมาประกบนะคะ ทุกคน 036 นะคะ 036 แอดรู้สึกว่าจะเดินบนดีๆ ด้วยนี่เนาะ เข้าบนบ่อยนะคะนี่ เข้าบนบ่อย 036 นะคะ ทุกคน เลขดับสูตรแอดก็หลุดนะคะ สูตร FC ก็เข้านะคะ โอ้ 4 มันก็ให้ดับ 4 มาสี่งวดเนาะ มันก็ดับโพดดับโพ มันคือบ่ให้ตัวอื่นเฮ้ย ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ใครที่ชอบเลขดับนะคะ ค่อยตามเด้อ ใครไม่ชอบก็ไม่ตามนะคะ สายเลขดับพิจารณากันหน่อยนะคะ ส่วนตัวแอดส่วนมากนะคะ แอดจะใช้คู่ดับมากกว่านะคะ มันก็ช่วยประหยัดงบได้เยอะนะคะ ทุกคนช่วยประหยัดงบได้เยอะก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ ชุดบนนะคะ ชุดบนเข้าเต็มๆ เลยนะคะ รอดกันอยู่บ่เนาะ <laughs> รอดอยู่ค่ะ แต่ว่าเอาไปจ่าย 2 ค่ะ แอดเอาไปจ่าย 2 กับ 3 นะคะ ตายค่ะ อ่ะ สูตรไหนปังดีใจด้วย สูตรไหนพังขออภัยนะคะ กราบขอโทษขออภัยเนาะ ดับนะคะทุกคน เอา ลืมเขียน สูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรนะคะ สูตรแอด ใครชอบค่อยตามนะคะ เลขดับทุกคนนะคะ เน้นและย้ำเด้อ เพราะว่ามันก็ดับอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวแอดส่วนมากแอดจะใช้คู่ดับนะคะ FC ชอบค่อยติดค่อยตามไปนะคะ ทุกคนเนาะ หมานกันอยู่บ่จ้าแม่ 45 นะคะ 45 มาอีกแล้วนะคะ เกือบเป็น 145 อีกตัวนี่เนาะ <laughs> 145 นะคะ 45 แอดรู้สึกว่าออกบ่อยๆ นะคะ 45 นี่ออกบ่อยมากเลยนะคะ ออกบ่อยได้ 45 นี่ประมาทไม่ได้เลยเนาะ วันจันทร์ก็เป็นตัวไหนแล้วก็ดูตามสถิติล่าสุดก็จะ 62 บ่หรือจังใดจ้ะ เอาลองเบิ่งค่ะแม่ๆ 64 สวยเนาะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกว่าซั่น เอฟซีว่า อ้าว ดูเป็นแนวทางค่ะ ดวงเรามีสมพงษ์กันก็นี่แหละค่ะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ เพิ่นว่า เราชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ สูตรไหนเข้าแอดก็ดีใจด้วยนะคะ สูตรใดไม่เข้าก็ขออภัยด้วยจ้า ไปกันต่อจ้ะ ทุกคนไปกันต่อ แคปแล้วบ่ เอาแคปแล้วเราจะมาดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรไหนเข้าบ้างเนาะ นี่นะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะทุกคน 2 เด่นบนของเรานะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ เด่นบนนะคะ 1 2 3 4 เด่นบนเข้า 4 งวดติดแล้วนะคะ นี่ 4 5 กอดคอกันมาอีกแล้วนะคะ งวดก่อนก็ 78 เนาะ เอ๊ะ หลักร้อยเริ่มหลุดแล้วค่ะ หลักร้อยเริ่มหลุดแล้วนะคะ มาดูสูตรหลานนะคะ สูตรหลานหลุดยับเยินเลยนะคะ งวดก่อนนางให้ 46 โอ้ หวยเป็นหยังก็ตามตูดดีแท้ว่าสูตรหลาน เจ้าแม่หลุดนะคะ วันนี้เจ้าแม่ไปไม่ได้นะคะ ขออภัยเด้อ แต่ว่าเลขล่างเจ้าแม่ไปได้ไหม ไม่ได้ดูนะคะ เลขล่างนะคะ แอดกะคาเบิ่งแต่สามตัวแอดนี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ เต็มๆ เลยนะคะ 45 เด้งนะคะ เน้น 5 นะคะ ฟัน 5 46 เสียดายนะคะ 75 เนาะ มันออก 456 บ่ค่ะ 546 เนาะ มาดูสูตรแอดนะคะ สูตรแอดเอาอีกแล้วนะคะ สูตร B1 B2 ว่าข้อยก็จับตามองอยู่นะคะ แอดก็จับตามองอยู่เด้อ แต่ว่าแอดบ่ได้ <laughs> แต่ว่าแอดจับบ่ได้ค่ะ เสียดายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ข่อยมัก 37 แล้ว ข่อยมักตัวใดมันก็บ่ออกแล้วค่ะ โอ้ย แอดมักตัวใดพวกเจ้าหลบไปให้ไกลโลดเด้อ ตารางมันก็แตกของมันไปนะคะ กำลังวันไม่ได้เลยนะคะทุกคน 744 546 นะคะ จับไม่ได้ เห็นบ่ แอดมักหลาย 37 ไม่ออกนะคะ ไม่มีเลยนะคะ 4 5 6 7 นะคะทุกคน ตารางแตกหกตัวนะคะ ตารางเข้าหกตัวนะคะ แต่กำลังวันนะคะ กำลังวันไม่ได้เนาะ กำลังวันวันศุกร์นะคะ ไม่ได้ สูตรของแอดนะคะ อ้าว นี่ 4 5 6 นะคะ เอาอีกแล้วนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ B1 ไม่ทำให้ผิดหวัง 64 นะคะ กอดคอกันมาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ 4 5 6 นะคะ โอ้ย ไผข่อยก็เบิ่งแถวนี้แล้ว แอดก็ดู 3289 แถวๆ นี้แหละค่ะ โอ้ย มันก็คือบ่บอกข่อยแล้ว เอานี่นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ 4 ไปหลัก 10 นะคะ มันขยับมาข้างหลังแล้วบ่ มาดูชุดล่างของเรานะคะ ชุดล่าง 54 นะคะ เข้าไป 54 ตัวกลับนะคะ แต้ม 9 แต้มหลุดนะคะ ยับเยินนะคะ ช่วงนี้ความแม่นไปเที่ยวนะคะทุกคน 9 นะคะ อันนี้เข้าไปที่ 9 นะคะ ชุดเน้น มาดูบนนะคะ พระเอกของเรานะคะ ชุดตัดบนเต็มๆ นะคะ เข้าชุดเน้นเลยนะคะทุกคน เข้าเต็มๆ เลยนะคะ ตัวเน้น 64 นะคะ กรี๊ดกร๊าดกันไปสามตัวนะคะ ใครได้บ้างนะคะทุกคน ตีลังกาอยู่บ่ ใครตีลังกาบ้างนะคะ ชุดเน้นนะคะ มันก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 เนาะ อย่างละ 5 นะคะ แต่ว่ากลับหัวกลับหางอีกนะคะ <laughs> กลับหัวกลับหางอีก สายสามตัวเฮานะคะ หาจับเอาเสียดายนะคะ อันนี้แอดให้ 954 นะคะ 954 ถ้าเป็นนั้นก็จะได้ 654 เนาะ ว้าย เกือบเป็นได้สามตัวนะคะ เสียดายนะคะ ตัวนี้ให้ 6 โอ้ ข่อยคือบ่เน้น 654 โอ้ย แอดทำไมไม่เน้น 954 คะทุกคน โอ้ย แอดมา 73 เนาะ มันก็ไม่เข้าแล้วนี่ 64 54 โอ้ ถ้าเน้น 64 ก็ได้ เน้น 54 ก็ได้นะคะ ข่อยเน้นอยู่แล้ว ข่อยมักเนาะ เอาเน้นกันเอาเด้อ นี่ค่ะ ทุกคนนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ ชุดนี้มันก็เข้าของมันไปอีกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ทุกคนนะคะ มันก็เข้าไปอีกแล้วนะคะ แต่ว่าแอดก็จับไม่ได้ เออ มันขึ้นมากลางป่าเนี่ยนี่ เอ้ย งวดหน้าแอดลองจับแบบนี้บ้างดีกว่านะคะ ชึบ ปึ๊บ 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 แบบนี้นะคะ เอาหมานกันอยู่บ่เนาะจ้ะ อันนี้ก็ 10 หลุดนะคะ บนก็เข้าไปนะคะ 25 นะคะ 25 อ่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคน ดับคู่ดับเอาอยู่นะคะ หลักร้อยสูตรนี้นะคะ หลุด 3 งวดติดแล้วนะคะ แต่ว่าสูตรเก่านี่แอดไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แอดใช้สูตรใหม่นะคะ อันนี้ก็หลุดนะคะ หลุดไปสองสูตรนะคะ สำหรับเลขดับนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ มันชน 25 นะคะ โอ้ย แอดคือบ่จับสองสูตรนี่ประกบกันโลด นี่ 2 3 4 5 อันนี้ 23 อันนี้ 2578 นะคะ เด่น 25 นะคะ ข่อยเลือก 2 โอ้ นี่นะคะ 954 แต้มไม่ได้นะคะ แต้มสามตัวไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะหลุดอีกสองงวดติดนะคะ เอ๊ะ แอดไปเฮ็ดอีหยังกันกับมันเนาะ สงสัยต้องได้พิจารณาใหม่ละค่ะ สูตรแต้มสามตัวบนนะคะ เดินมาดีๆ มาหลุดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็เข้าไปสองอันนะคะ เอาไปจ่าย 2 ค่ะ เอาไปจ่าย 2 เอาไปจ่าย 37 นะคะ มักหลาย 37 นะคะ เลขแม่ไม่ได้เลยนะคะ ก็ขออภัยเด้อ จะบ่ได้นะคะ 2 3 4 5 บันเทิงนะคะ บันเทิงศิลป์ ข่อยเลือก 2 ค่ะ งวดก่อนนี่ก็ 78 นะคะ แอดเลือกไอ้นี่นะคะ โอ้ย อาจารย์ปัญญาปังสุดบ่ค่ะ อ่ะ สายสามตัวอย่าลืม เลขพี่บ้าก็บ่ได้ มันบอกว่า 4 ไม่ บ่แม่นมันบอกว่า 46 บ่ แอดได้ยินเป็น F16 <laughs> มันบอกว่า 16 นี่แหละ แต่บ่เข้าค่ะ ไม่ถูกนะคะ ทุกคนนะคะ ขออภัยหลาย พักทอเลขพี่บ้านะคะ เสีย ไปจ่ายเงินให้แต่พี่บ้าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ก็ดีใจนะคะ กับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังเนาะ เดี๋ยวดูนะคะ สูตรหลานนะคะ ล่างก็ได้อยู่บ่ ล่างได้ไหมคะ ล่างนางเข้าไหม 45 นะคะ เข้าไหม เลขหลาน 45 นะคะ ทุกคน นี่เนาะ ชุดบนของเรานะคะ โอ้ย ให้ข่อยโซ่เนี่ย ข่อยเน้นบนเขา อย่าลืมนะคะ ลาวรัฐบาลไทย เอานี่เด้อ แอดเน้นเขาค่ะ 64 นะคะ เน้นให้นะคะ เน้นให้ เน้นให้บนคือบนเนาะ ล่างคือล่างนะคะ มันก็เข้าของมันอยู่เด้ล่ะ แอดจะมีชุดบนชุดล่างให้นะคะ ทุกคนนะคะ เต็มๆ เลย ชุดบนเหมานะคะ รอบนี้ชุดบนเหมา เดี๋ยวแอดดูไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะคะ ปังกันอยู่บ่เนาะอาจารย์แม่ ล่างมันออกอะไรคะ 45 เหรอ 45 ตรงๆ เลยเฮ้ยเจ้าแม่ ตัวเน้นเลยนะคะทุกคน ป๊าด 45 ตรงๆ เลยได้นี่ค่ะ โอ้ เจ้าแม่เข้า 45 ตรงๆ เลยได้นี่ ไหนมันออกอะไร 45 46 นะคะ นี่ 45 46 นะคะ 45 46 โอ้ นี่เข้าตัวเน้นเลยนะคะ ชุดล่างหลานนี่เข้าตรงๆ อีกแล้วนะคะ งวดก่อนนี้ก็ตรงๆ นะคะ หลัก 10 เข้า 4 ตัวเน้นนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเข้า 5 นะคะ ทุกคน นี่เข้าเต็มๆ อีกแล้วนะคะ นี่เห็นอยู่บ่สูตรหลานนะคะ โอ้ มาเต็มๆ เลย งวดก่อนก็เข้าตรงๆ นะคะ ว้าย เลิศแท้เฮ้ย วิลิศมาหราเสแมนแตนแท้ค่ะ โอ้ เดี๋ยวงวดหน้าแอดสิมาเบิ่งสูตรนี้นางนี่แหละค่ะ นี่นะคะ สูตรหลานหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 โอ้ 10 ล่างเข้า 4 เน้นๆ นะคะ หลักร้อยเข้า 5 เน้นๆ นะคะ ทุกคน เอ้า ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่ไปสูตรนี้นะคะ โอ้ มันหลายสูตรเนาะ โอ้ย แอดสายสามตัวค่ะ แอดมักสามตัวก็ไปจ่ายสอง โอ้ บ่ไกลพอเม็ดเลย 2 กับ 3 ไม่มีสักตัวนะคะ โดนเจี๊ยะอีกแล้ว ไปซ่อมก่อนจ้า ไปซ่อมเพิ่นก่อนจ้ะ ไปซ่อมก่อน ถืกหวยแนวใดได้ซ่อมแอด โอ้ย ถืกแบบใดแล้วถืกแบบซ่อมๆ นี่แหละจ้ะ ถืกหวยยังได้เอาเงินไปให้เขาอีกอยู่ <laughs> โอ้ย อีสอยสิพักแล้วเด้อ วันจันทร์นี่อย่ามาชวนอีสอยเด้อ วันจันทร์นี่พวกเจ้าไปโลด ข้อยสินั่งเบิ่งต้นทางให้ดอก สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้าทุกคน